รีวิว Five Nights at Freddy's 5 คืนสยองที่ร้านเฟดดี้เฟดแบร์พิซซ่าภาค 2 โอ้ยอะไรเนี่ยชื่อ กูแปลมั่วไปหมดแล้ว ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า โดยต้องบอกเลยว่า อื้อหือ ซีดเลยซีดเลย แย่เหรอพี่ โอ้โห ดีใจ คือแบบเป็นแฟนเกม Five Nights at Freddy's มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ในที่สุดเราได้เห็นภาค 2 มันได้เป็นฉบับ live action เป็นฉบับคนแสดงอ่ะ รู้สึกแม่งเติมเต็มความฝันวัยเด็กเว้ย อันนี้พูดแทนใจคนที่เป็นแฟนเกมหรือว่าแฟนแบบที่ชอบชื่นชอบ Five Nights at Freddy's นะ ผมบอกเลยว่าคุณเข้าไปดูเนี่ย คุณโดนใจอย่างแน่นอน มีฉากต่างๆ นานาโดยเฉพาะ Easter egg นะ มีเยอะมาก คือคุณเข้าไปแล้วแบบอุ้ยอิ่มใจว่ะกูเคยเห็นสิ่งนี้ในเกม มีในหนังด้วยอย่างงู้นอย่างนี้ คือแบบวัยรุ่นไปดูในโรงเนี่ย เยอะมาก แต่ว่าคนดูไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับไอ้ข้างบ้านอะข้างบ้านคือเยอะมาก ไอ้เรื่องนี้คือน้อยแต่ผมเข้าใจไงว่า หนังมันเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ไอ้ Five Nights at Freddy's เนี่ยมันเป็นเกมเก่าประมาณกี่ปีแล้ววะ น่าจะ10กว่าปีได้นะผมว่า คือมันเฉพาะกลุ่มจริง ๆ แล้วบางทีเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยรู้จักกัน ก็จะเป็นคนรุ่นๆแบบสักอายุสัก20 30 40เนี่ย น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี หนังมาเลยเฉพาะคน แต่ว่านะผมบอกเลย ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่หรือใครที่ไม่เคยดูเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นหนังที่ดีระดับหนึ่งเลยนะ คือถ้าขอรีวิวในมุมที่สมมุติเราไม่อินกับมันเนี่ย ผมมองว่าอาจจะดูเฉยๆเพลินๆ แต่ในมุมของคนที่เป็นแฟนเกมเนี่ย บอกเลยว่าโคตรสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดอะ ตรงๆนะ แล้วก็ที่บอกว่าเด็กดูได้เนี่ยก็คือความน่ากลัวเนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวแล้ว rate ความโหดอะไรเนี่ยแทบไม่มีเลย คือเด็กดูได้เว้ย ความโหดความน่ากลัวที่ก่อนหน้านี้ผมพูดไป 10 สิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนดู Five Nights at Freddy's ภาค 2 เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยคือข้อมูลเขาบอกว่ามันจะมีความโหดมากขึ้น ความน่ากลัวมากขึ้น jump scare มากขึ้นไอ้ jump scare เนี่ยมากขึ้นจริง ๆ คือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ คือมัน jump scare แบบโดยที่ไม่ใช่หุ่นอะเออเป็นฉากตุ้งแช่ตกใจ เป็นมุมกล้องอะไรแบบนี้ซะมากกว่า แล้วก็ส่วนไอ้ฉากโหดฉากอะไรพวกเนี้ยไม่มีเลย มันก็เลยผมรู้สึกว่ามันความน่ากลัวมันเนี่ย เราคาดหวังให้มีมากกว่านี้ แต่สรุปสุดท้ายแล้วมันก็ฉากน่ากลัวค่อนข้างเฉยๆ ก็เลยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะ แล้วก็การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยช่วงต้นเรื่องเนี่ยค่อนข้างเฉยๆนะง่วงๆจนผมหาวหลายรอบอยู่ แต่พอมากลางเรื่องมาท้ายเรื่องโอ้โหแม่งเหมือนแบบบีบอัดแบบยกแบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะคือเออทำให้เราหายง่วงกันไป แล้วก็มีฉากที่ Impact ฉากที่ทำให้ผมขนลุกได้เลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมไม่นึกว่าผมจะได้เห็น Five Nights at Freddy's แบบนี้เว้ยคือถ้าพูดไปเนี่ยมันจะ spoil เอาเป็นว่ามันเป็นฉากที่ขนลุกเลยว้าวอีกฉากหนึ่งเลย แต่เสียดายที่ว่าฉากนั้นเนี่ยมันไม่นานสักเท่าไหร่ คือแบบเออแม่งขนลุกมันทำให้ผม Impact ในโรงภาพยนตร์แล้วอะแต่ว่าแบบเออฉากนั้นมันอยู่ไม่นานไง แบบมันก็เลยแบบโอ้ยเสียดายว่ะตรงเนี้ย เสียดายจริง ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียดายนะผมก็เลยบอกว่าผมบอกเลยนะ หลายคนดูอยู่แล้วแหละแม่งมีภาค 3 ครับ แล้วพอแม่งมีภาค 3 ปุ๊บเนี่ย เลยรู้สึกว่าภาค 2 เนี่ย แม่งกักครับ คือกักแบบโอ้โหกักเยอะอะคือกักจนแบบผมรู้สึกว่า อ๋อที่ภาค 2 เนี่ยมัน ไม่สุดเท่าไหร่ก็คือแม่งกักไปภาค 3 ครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมีท้ายเครดิตนะ ท้ายเครดิตมี 2 ตัว ตัวแรกก็จะเป็นแบบเป็นหนังส่วนท้ายเครดิตตัวที่ 2 เนี่ย จะมาแค่เสียงพร้อมเครดิตชื่อรายชื่อนักแสดงนะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจที่ท้ายเครดิตตัวที่2เนี่ยมันไม่ได้มีภาพเป็นหนังอะไรให้เรา มันจะเป็นแค่เสียง ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญที่เราได้แบบรู้มากขึ้น แต่ใครเป็นแฟนเกมแฟนพันธุ์แท้หรืออะไรพวกนี้ก็คงรู้อยู่แล้วว่าไอ้ท้ายเครดิตที่2เนี่ยมันหมายถึงยังไงส่วนตัวผมก็รู้ไงผมก็เลยแบบไม่อะไรเพราะผมเนี่ยไปดูกับพี่ชายพี่ชายก็งงว่าเอ้ยท้ายเครดิตที่2นี่หมายถึงอะไรว่าโอ๊ตผมก็เลยต้องอธิบายให้เขาซึ่งไอ้ท้ายเครดิตตัวที่2เนี่ยมันก็เชื่อมโยงไปถึงไอ้10สิ่งที่คนรู้ไว้ก่อนดูของผมนะคือใครดูคลิปนั้นจบเนี่ยคือจะเข้าใจเลยว่าไอ้ท้ายเครดิตเนี่ยมันหมายถึงอะไร ก็คือป้ายยาไปด้วยแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่เข้าใจอ่ะดูแล้วงง ก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นแล้วคุณจะรู้คำตอบหรือว่าถ้าสงสัยจริงๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตอบกลับอย่างรวดเร็วเพื่ออธิบายให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งนะครับ โดยพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วในฐานะแฟนเกมที่เรารักมัน ผมก็ขอให้คะแนนสุทธิไปที่ 8.5 เต็ม 10 คือถ้าเทียบกับท่าเอ้ยไม่ใช่ท่าแรกข้างบ้านที่ผมรีวิวเนี่ยผมให้แค่ 7 เต็ม 10 เนาะคือเราก็ขอพูดตรงๆเลยแหละว่าส่วนตัวผมเนี่ยรักและผูกพันกับเกม Five Nights at Freddy's มานาน ก็ไม่แปลกที่ผมจะดูและอิน และผมลึกซึ้ง และผมจะให้คะแนนมันมากกว่าข้างบ้าน ข้างบ้านไม่ได้ห่วยไม่ได้แย่แต่ผมแบบมันมีจุดที่ผมขัดใจกับข้างบ้านค่อนข้างเยอะ แต่ผมว่าแบบไม่อยากพูดเยอะ คือมันไม่ใช่คลิป spoil เนาะก็เลยแบบเราก็เลยแบบเอ้ยผมส่วนตัวผมให้ Five Nights at Freddy's เนี่ยมันสนุกมากกว่าว่ะคะแนนเยอะมากกว่าว่ะแต่มันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้นนะก็อย่าเอาของผมไปการันตี แต่ผมมองว่าถ้าในมุมของคนที่ไม่ชอบ Five Nights at Freddy's อ่ะยังไงก็ให้ข้างบ้านเนี่ยดีเลิศมากกว่าในมุมที่มันครบรสและมัน ผมมองว่ามันเป็นหนังผีที่มันมีความสยองขวัญเหมือนกันแต่มันหนังผีคนละสไตล์หนังผีไทยหนังผีฝรั่ง ความน่ากลัวมันก็แตกต่างกันไปแต่ rate ความน่ากลัวเนี่ยก็คือพอๆกันเลย ไม่มีฉากติดตาไม่ได้มีฉากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไอ้ข้างบ้านเนี่ยจะมีความโหดจะมีความขยะแขยงมากกว่า Five Nights at Freddy's นะครับและท่านผู้ชมล่ะดูจบมาแล้วคิดเห็นกันอย่างไรกับ Five Nights at Freddy's ตื่นเต้นกันไหมชอบกันไหม Easter egg นี่โอ้โหแบนเบาะเลย คือใครแม่งเล่นเกมปุ๊บนะออกมานี่แบบอิ่มเอมอ่ะผมบอกตรงๆเลยนะ ผมพูดผิดพลาดประการใดไม่โดนใจใครอะไรยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ก็ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้OatArtist กันด้วยนะครับ กูลิ้นพันไปหมดแล้ว คืออัดเสียงต่อเนื่อง2คลิปพร้อมกันเลยนะไอ้ข้างบ้านเนี่ย แต่จะลงคลิปข้างบ้านก่อนเพราะว่าข้างบ้านดูท่าทางกระแสน่าจะมาบูมกว่า Five Nights at Freddy's นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ Five Nights at Freddy's นะ เพราะว่าเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ยทุนต่ำแต่รายได้เนี่ยถล่มทลายมากส่วนภาค2เนี่ยก็ CG ไม่น่าจะใช้เยอะผมก็เลยมองว่าภาค2เนี่ยน่าจะทุนต่ำอีกแล้ว แล้วก็จะน่าจะโดนใจแฟนเกมอีก รายได้ก็น่าจะถล่มทลายส่งท้ายปีอีก ก็เป็นแรงกำลังใจเพราะผมอยากจะดูภาค 3 ไง ก็ขอให้มันมีภาค 3 เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ